สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะวันนี้เราจะมาผัดไทยใช้ดอกดินนะคะ แทนซีอิ๊วดำนะคะเนาะ ดอกดิน สีดำๆนะคะ ดูที่ว่า รสชาติจะออกมาแบบไหนนะคะป้าท้ายบ้านก็เป็นครั้งแรกนะคะนี่นะคะส่วนผสมนี่ค่ะ น้ำมะขามเปียก นี่กุ้งนะคะ น้ำตาลทรายนี่นะคะถั่ว ป่นนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเส้นแช่ น้ำไอ้ ดอกดินนะคะนี่นะคะนี่ นี่นะคะไปเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดกันนะคะว่ามันจะเป็นสีอย่างไรนะคะ
อ้าวส้มโอ ว้าว น้ำตาแม่ใสได้กินส้มโอ ว้าวสับปะรด
ในส้มโอ
แต่ว่าเขาตากนานมันเละนะ อืม แล้วก็มีเกียร์มีเกียร์
อืม อืมอืม ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำนี้ไปหน่อยนะ น้ำโคลน นี่นะคะ เริ่มเป็นสีแล้ว เจ๊โป๊ะ กุ้ง ผัดไทยดอกอัญชันนะ ไม่ใช่ดอกอัญชันอะไรวะ
ดอกดิน
ดอกดิน ใส่น้ำไปหน่อยนึง
ดอกดินกินได้ เปลี่ยนเปลี่ยนฟ้าตั้งใจ ของเรา
แล้วก็ จะให้กุ้งมันสุกไปด้วยเลยสิ ผัดไทยดอกดินนะ ปูปนใส่ลงไปเลย อืม เป็นเม็ดเม็ด ให้ดอกดินแทน แทนซีอิ๊วดำนะ เส้นก็ยังแข็งอยู่
นึกว่าซีอิ๊ว
อืมซีอิ๊วก็มีแต่ไม่ได้เอามาไม่ได้เอา
เออนึกว่า
อ่าเอาดอกดิน
อ๋อคือใส่ดอกดิน
อ๋
ใส่
ไม่ต้องใส่ซีอิ๊ว
เออ
อคุณผู้ชม
เออ
เออสุดยอด
ดู
โอ
เลย
้
นี่แหละ
โอ้สีสวยงาม
อ่าครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกของค่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นะฮะ อ้
เลย
ค่อยก็เห็นว่าเอ๊ะ
าวคนทำก็ครั้งแรกนะฮะพวกเราก็จะได้กินครั้งแรกเหมือนกัน
เออ ครั้งแรกเหมือนกัน
อื
โอ
นะฮะ
้
ม ต่อไปถ้าสมมติว่าเราไม่มีซีอิ๊วเราก็เอาดอกดินมา
มาทำเลย
มันก็เป็นบางอย่าง
ใส่ข้าวใส่ขนม
<laughs> อาจจะได้แค่บางเมนูเนาะ
เออมันก็เป็นบางอย่าง
อืม
อยากให้ผ่าลูกใหญ่กว่านี้มันไม่มีนะไม่ได้
โอ้ลองชิมดู
ผ่าที่เราเคยลูกใหญ่กว่านี้ย่ำๆนะ
โอ้สีสวยจัง สีมันจะเข้มกว่าไอ
กระดาเอออัน
อัญชัน
ใช่
นั้นล่ะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อนะฮะ
มันเป็นพลาสติกเนี่ย
ไม่ไม่ตัวนี้ตัวนี้ตัวอันนี้นะเฮ้ย
ฮะ
นั่นนะอันทูบอยู่นะ เออนะได้นะ
เอาใช่ไหมเอาเอาวางนั่นเลย
สีจะเข้มกว่าอัญชันนะฮะ อันนี้มีกุ้งแห้งด้วยบ่
อ่าใส่ไปแล้วเราผัดน้ำเราใส่กุ้งแห้งเลย
โอ้โหมีหน้าล่ะมองเห็นกุ้งแห้งด้วย
นี่ก็มีเนี่ย
อืม
โอ้โหโอ้โหน่ากินมาก
โอ้
แล้วก็ถั่วลิสง
อืม ถั่วลิสงเอาแบบ
เม็ดเม็ดเลย
เม็ดใครเม็ดมันเลยนะ
อืมใหญ่ๆเลยนะไม่ได้ตำนะ
ถูกเลย อ่าต้องเคล็ดลับก็คือเคาะกระทะ
ถูกแล้ว พอกระทะปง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 นี่นะคะ
ให้รู้ว่าใส่ได้
ดอกอัญชันนะคะเอ้ยดอกดิน
ดอกดิน
ประดามาบ่นี่นะ
ดีๆนะคะไม่ใช่ถ่านนะ
ไม่ มันเหมือนน้ำปู
อืมนะ
เหมือนเมนูอาหารทะเลอ่ะ
ไปกิน
แล้วก็ใช้น้ำปูในการทำอ่ะ มันจะออกสีอย่างนี้เลยนี่นะฮะ
เออใช่
น้ำปูนะ คุณผู้ชมดู ว้าว สีสวยงามเนาะนะฮะ
อ๋อ
โหถ้ามีอะไรนะ ปี
มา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 
ปีกล้วยใช่ไหม
อืม
นะ กินกับปลี
ใส่ใส่ดอก
หัวปลีนะฮะ หรือไม่ก็ <laughs> เดี๋ยวมันจะร้อน
ไม่ดำดำ
<laughs> แล้วก็อ่าขึ้นช่ายนะฮะ
โอ้โหนี่นะ
ป๊าดมันจะเข้ากันมากเลย
ทำไมดำดำอย่างนั้น
เออ
ใส่ปุ๋ย
เก็บในทุ่งนาเรานี่แหละว่าจะแกงก็หิวแล้ว
พรวนดินให้หญ้าแล้ว
ว่าจะแกงก็เลยหิวแล้วนี่
ใส่ปุ๋ย
ว่าจะแกงกินเที่ยง
ลงมือใส่ปุ๋ยแล้ว อืมไม่เราเอาไปแซ่ลงมา
พี่เสือหนูหาคอนเทนต์อะไรมาให้ทำเล่นกับหนูไหม
อืม
เล่นกับหนูไหม
เป็นไงพี่ดา
ใส่น้ำตาลแล้วอร่อย
มามา ใช่ปะ ดอกดิน
แล้วกัน ให้มันย่อยก่อนก๋วยเตี๋ยวนะมันไม่โดนดอก
อืม
สักพักมันก็จะย่อยละ คนมันจะอ้วน สี่สิบห้าโลแล้วมั้ง
นะ นี่ไง เรากินแบบนี้
อืม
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 นี่คืออาหารของเรา
ครับ
ใส่พริกผงด้วยไหม
เอาเลย
ใส่น้ำตาลแซ่บกว่าเก่าบ่
เอ๊ะ
อืมมันหอมมากผัดไทย
หืม
กลิ่นหอม เข้าจมูกเลย
ต้องกินกับต้นหอมหรือเปล่า
เนื้อมันนุ่ม
อืม
ไม่ต้นหอม
เส้นมันเหนียวนุ่ม
นี่แต่เส้นผัดไทยถ้าจะเอาในนั้นผัดไม่ได้นะเละ
อ๋อตอนนั้นน่ะบ่
มีแต่หางเนี่ยเส้นผัดไทยไม่มีแต่
เส้นหอม
เสียงอะไร
รส
จับได้ไหม
จำไม่ได้
ฟังหมดเลยบอก
ค่อยว่ารสชาติค่อยอ่ะจะอร่อยกว่าบ้านม่วง
อืม
แต่แม่ของค่อยมันไม่มีรส
เครื่องไม่ครบ
เออแต่เครื่องมันครบซื่อ
อ้าว
เดี๋ยวจะดินสอ ฝากเป็นกำลังใจให้ถึงให้ถึงขึ้นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็บรรยากาศเหมาะ